The era of global warming has ended. The era of global boiling has arrived. The air is unbreathable, the heat is unbearable, and the level of fossil fuel profits and climate inaction is unacceptable.
ปี 2023 เป็นอีกปีหนึ่งที่มนุษยชาติได้เป็นสักขีพยานต่อความโหดร้ายของภัยพิบัติที่เกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลก ส่งผลให้เกิดความเสียหายทั้งต่อทรัพย์สิน ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน และสภาพจิตใจที่แตกสลายยากจะเยียวยา ทว่าเราจะโทษธรรมชาติอย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะมหกรรมความโหดร้ายของสภาพอากาศที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้น ส่วนหนึ่งก็มีต้นตอสาเหตุเดียวกัน นั่นคือภาวะโลกรวน ซึ่งเกิดขึ้นจากกิจกรรมของมนุษย์ทั้งสิ้น หากยังคงจำกันได้เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ประเทศไทยของเรามีอุณหภูมิที่เรียกได้ว่าร้อนระอุแบบสุดๆ เนื่องจากเราคือ1ใน3ของประชากรโลกที่เจอกับ Monster Asian Heat Wave หรือปีศาจคลื่นความร้อนมหาโหดในเอเชีย ส่งให้อุณหภูมิของไทยรวมถึงหลายประเทศพุ่งทะยานสูงสุดเป็นประวัติการณ์ ที่หนักที่สุดคือจังหวัดตาก ซึ่งเจอกับอุณหภูมิเดือดถึง 44.6 องศาเซลเซียส และเป็นอุณหภูมิที่สูงสุดเท่าที่ประเทศไทยเคยประสบ โดยนอกจากไทยแล้ว ประเทศเพื่อนบ้านติดกันอย่างลาว ก็เจออุณหภูมิร้อนจัด ทำสถิติสูงสุดใหม่ที่ 42.9 องศาเซลเซียส ขณะที่บังกลาเทศเจอกับอุณหภูมิสูงถึง 40.6 องศาเซลเซียส ร้อนที่สุดในรอบ 60 ปี ส่วนจีนก็มีอุณหภูมิสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในเดือนเมษายนเช่นเดียวกัน ลูคัส วากาสเซเปโทโล นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดกล่าวว่า เหตุการณ์สภาพอากาศรุนแรงจากคลื่นความร้อนที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนี้ มีแนวโน้มจะปรากฏมากขึ้น เนื่องจากโลกของเรายังคงเผาผลาญเชื้อเพลิงฟอสซิลอย่างต่อเนื่อง โดยการวิจัยในปี 2022 พบว่าระดับความร้อนที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของมนุษย์จะเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 3 เท่าทั่วโลกภายในสิ้นศตวรรษนี้ ในเดือนสิงหาคม หนึ่งในข่าวที่สร้างความตกตะลึงให้กับคนทั่วโลก คือเหตุไฟป่ารุนแรงที่เกิดขึ้นในเกาะมาวี และเกาะบิ๊กไอซ์แลนด์ของหมู่เกาะฮาวาย เปลวเพลิงที่รุนแรงราวไฟนรก ได้เผาผลาญพื้นที่กว่า 80% ของเมืองลาไฮนา หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของเกาะมาวีจนราบเป็นหน้ากลอง ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 100 คน ขณะที่ยอดประชาชนที่ต้องพลัดถิ่นฐานนั้นสูงถึง 11,000 คน นับเป็นภัยธรรมชาติครั้งเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของรัฐฮาวาย และเป็นเหตุไฟป่าที่ฆ่าชีวิตผู้คนมากที่สุดในรอบกว่า 100 ปีของสหรัฐ ด้านสำนักงานจัดการเหตุฉุกเฉินกลางระบุว่าฮาวายจะต้องใช้เงินมากถึง 5.5 พันล้านดอลลาร์เพื่อฟื้นฟูเมืองให้กลับมาอยู่อาศัยได้ดังเดิม โดยสาเหตุที่ทำให้เพลิงลุกลามรวดเร็วนั้น มีความเป็นไปได้ว่าเพราะอาคารจำนวนไม่น้อยในเมืองลาไฮนาเป็นอาคารเก่าและมีโครงสร้างที่ทำด้วยไม้จึงติดไฟได้ดี และอีกตัวแปรที่มองข้ามไม่ได้คือหญ้ากินนี อันเป็นพืชชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่รุกราน พบได้ทั่วไปในพื้นที่ต่างๆของเกาะมาวี โดยหญ้าเหล่านั้นถือเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่ทำให้ไฟลามไปอย่างรวดเร็ว ขณะที่ภาวะโลกรวนซึ่งทำให้สภาพอากาศในช่วงฤดูร้อนนั้นแล้งหนักร้อนหนักเป็นทวีคูณก็ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงให้ฮาวายเผชิญกับไฟป่าได้ง่ายขึ้น อีกหนึ่งเหตุการณ์ใหญ่ในเดือนสิงหาคมที่ไม่พูดถึงคงไม่ได้ คือเหตุน้ำท่วมใหญ่ในกรุงปักกิ่งและหลายเมืองโดยรอบ สถานการณ์เลวร้ายเริ่มขึ้นในวันที่ 29 กรกฎาคม ลากไปจนถึงช่วงต้นเดือนสิงหาคม หลังพายุฝนครั้งรุนแรงที่สุดในรอบ 140 ปี ประกอบกับอิทธิพลของไต้ฝุ่นทกซูรี ได้โหมกระหน่ำเข้าใส่กรุงปักกิ่ง โดยมีปริมาณน้ำฝนที่ตรวจวัดได้สูงเป็นประวัติการณ์ในเวลาเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้น ผู้คนจำนวนมากติดค้างอยู่ตามอาคารบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วม ไม่มีน้ำ แก๊ส หรือไฟฟ้าใช้อยู่เป็นวันๆ ขณะเจ้าหน้าที่ต้องระดมกำลังเข้าค้นหาช่วยเหลือประชาชนตามบ้านเรือน ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน เหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตราว 30 คนในกรุงปักกิ่ง ทั้งจากเหตุน้ำท่วมฉับพลันและเหตุอาคารพังถล่ม โดยมีบ้านเรือนเกือบ 150,000 หลังได้รับความเสียหาย กระทบพื้นที่รวมกว่า 93,750 ไร่ Burning Man เทศกาลศิลปะและวัฒนธรรมสุดชิค แห่งทะเลทรายแบล็กร็อก รัฐเนวาดา สหรัฐอเมริกา ที่หลายคนแอบจดไว้ใน bucket list ว่า ชาตินี้ฉันจะต้องไปเยือนให้ได้สักครั้ง แต่สำหรับภาพรวมในปี 2023 นี้ ถ้าจะเรียกว่ามหกรรมมหันตภัยก็คงจะไม่ผิดนัก เพราะพื้นที่ทะเลทรายที่ปกติจะร้อนแล้ง กลับเผชิญกับพายุช่วงปลายฤดูร้อนที่มาแบบผิดปกติ ส่งผลให้ฝนตกลงมาโครมใหญ่ เปลี่ยนพื้นที่ทะเลทรายให้กลายเป็นบ่อโคลนขนาดมหึมา ที่ทั้งเหนียวลึกและลื่น ภายในงานแค่คนจะเดินกันก็ลำบากแล้ว ไม่ต้องพูดถึงรถยนต์ ที่ถ้าฝ่าเข้ามาถึงยังไงก็ต้องติดหล่ม ทำให้ผู้ที่มาร่วมงานติดแงกออกไปไหนไม่ได้นานหลายวัน ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้อาจไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ถ้ามันเป็นเทศกาลดนตรีเล็กๆ แต่ความจริงก็คือพื้นที่จัดงาน Burning Man ที่มีสภาพเป็นโคลนนี้กว้างถึง 1,120 ไร่ และมีคนติดอยู่ในทะเลโคลนนี้ราว 70,000 คนด้วยกัน ไมเคิลแมน ศาสตราจารย์ประจำภาควิชาโลกศาสตร์สิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียกล่าวว่า เหตุสภาพอากาศสุดขั้วที่เป็นผลมาจากภาวะโลกรวน ส่งผลให้ปริมาณน้ำฝนที่เทกระหน่ำลงในรัฐทางตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐ เพิ่มมากขึ้นในช่วงเวลาเดือนกันยายนที่ผ่านมา แม้จะโชคดีที่ไม่มีใครเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว แต่ก็เรียกว่าสร้างความโกลาหลและกลายเป็นข่าวดังอยู่ระยะหนึ่งเลยทีเดียว ไซโคลนเฟรดดี้ถือเป็นหนึ่งในพายุที่รุนแรงที่สุดที่เข้าพัดถล่มแอฟริกาในรอบ 20 ปี มันเริ่มก่อตัวตั้งแต่เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2023 ก่อนที่จะพัดขึ้นฝั่งครั้งแรกเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ในมาดากัสการ์ หลังจากนั้นในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ มันได้เคลื่อนตัวพัดถล่มโมซัมบิก และย้อนกลับลงไปที่มหาสมุทรอินเดีย จากนั้นในวันที่ 11 มีนาคม ไซโคลนเฟรดดี้ได้พัดเข้ามายังโมซัมบิกเป็นครั้งที่ 2ก่อนที่จะเคลื่อนตัวมุ่งสู่มาลาวีในเวลาต่อมา ทำให้พายุลูกนี้ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นพายุที่มีอายุยาวนานที่สุด ซึ่งไม่ว่าประเทศใดที่ไซโคลนเฟรดดี้พัดผ่าน มันก็ได้สร้างความเสียหายไว้อย่างหนัก ทั้งระดับน้ำท่วมที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เส้นทางสัญจรและสะพานหลายจุดพังเสียหาย เกิดภาวะดินโคลนถล่ม ส่งผลให้การปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยเป็นไปด้วยความยากลำบากมากยิ่งขึ้น โดยยอดผู้เสียชีวิตจากไซโคลนเฟรดดี้รวม 3 ประเทศนั้นอยู่ที่กว่า 1,000 คน อีกทั้งยังทำให้ผู้คนอีกหลายแสนชีวิตพลัดถิ่นฐานจากบ้านเรือน ทั้งนี้นักวิทยาศาสตร์ระบุว่าภาวะโลกรวนมีส่วนทำให้ไซโคลนทวีความรุนแรงมากขึ้นกว่าปกติ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกทำให้ไซโคลนดูดรับความชื้นมากขึ้น เกิดลมแรงขึ้น ส่งผลให้มีความรุนแรงเพิ่มขึ้นด้วยในภาพรวม เหตุการณ์สภาพอากาศสุดขั้วที่ได้เล่าไปนี้ เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มของภาพใหญ่ ในบรรดามหันตภัยสะเทือนโลกในรอบปี 2023 เพราะยังมีเหตุการณ์อีกมากมายจากโลกรวนที่สร้างความเสียหายไม่ต่างกัน ท้ายที่สุด The Standard หวังว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะเป็นทั้งบทเรียนและเครื่องเตือนใจ ว่าถึงเวลาแล้วที่เราทุกคนจะต้องร่วมกันอนุรักษ์ธรรมชาติ และลงมือแก้ปัญหาภาวะโลกรวนอย่างจริงจัง โดยไม่มีข้ออ้างใดๆ